สบายดีพี่น้องค่ำแล้วค่ำแล้ว ใกล้เวลาจะแสดงแล้ว เวทีเฮาเหลืออีกไม่กี่อึดใจพี่น้อง เสียงเพลงดีเสียงเพลงซิกซามาหมุน บอส บอสก็มาแล้ว ประยุทธ์มาแล้ว ประยุทธ์มาแล้ว จ้า
เอาได้น้องได้นุ่งมาแต่ใส่ ไม่ได้มีข่าวอะไรเลย
<laughs>
พอรู้พอมีข่าวได้โตเป็นสาวแล้วนะ
ลูกแม่น้อย
แล้วไปเอามาตอนไหนแล้วไปพลาดตอนไหน
ลูกแม่น้อย พี่หมอนยังบ่ได้
แต่หักคือแม่เลยลูก
พ่อยุทธถือ อาวุธขีปนาวุธ อุ้ยนึกว่าผู้ใดไอ้วะ
เรียน
จากใครคะ
เรียนพร้อมตังอีก1,000 บาทว่าบอกซื้อเอามาให้แล้ว
FC พลังเงียบ
เป้าไปเลย
FC พลัง
แล้วก็อันนี้ฝากมาแต่เมื่อวานว่าจับมือลูกสาวแทนเด้อว่าสั่น
ป้าดเป็นตะแพงได้นี่
มา
390
จับให้เราเด้อจับมือลูกสาวให้เราเด้อมือหมานเพิ่น
มาไหม
เรียบร้อย ส่งให้เรียบร้อยเลยทุเรียนทุเรียน เอา คนอ่ะ
เปลี่ยนเพลงใหญ่พร้อมด้วย
นี่ได้พร้อมนะท่าพร้อม
มันไม่เสียไทย
เอา
หนูบอกผู้จัดว่า วันนี้หนูเช็คชื่อนะคะ ถ้าผู้จัดอยู่ไม่ถึงเต้ยลา หนูคิดราคาเพิ่ม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยจัง
หยอกหลานแล้วบัดนี้
เห็นไหน อุ้ยจัง อุ้ย อุ้ยหมาหน่อยตัวนี้ไหม
<laughs>
อุ้ยหมาหน่อยตัวนี้ไหม ของผู้ใดล่ะ
น้องอุ๋งอิงจ้าลูกแม่หน่อยขอดหมู่บ้าน
โอ้อันพวกมาให้พี่กายเดี๋ยวบ่ แม่นบ่
แม่นบ่
น่าจะแมนค่ะ
แล้วน้องก็ออกงาน น้องยังก่อนตะกี้เพิ่นตั้งชื่อว่าน้องยังก่อน
น้อง
นี่จักโต
ฟ้าใสกับพลอยสวย
เออ เออ
เออ ค่อยสวย
ปล่อยสวย
อันนี้ซื้อหยังลูก
น้องแก้วตาจ้ะ
น้องแก้วตามีจักโตลูก
ตอนนี้มี3 แล้วจ้ะ
มีสาม
นี่เด้เอ้ย หมันคือใหญ่เด้
เออ
แม่หน่อยซื้อกะไลกำไรให้บ้างหันนี่
อ้วนอ่ะ โอ้เอลงไปลูกสาวเอา รอดรอดรอด ไปส่งไปที่เรียบร้อยเขากะ กลับสู่มาตุภูมิซะ
อันนี้ได้มาแต่ไส
นี่ ไอ้เราเอามาให้บางหนึ่งแล้วว่า งวดเขาเรียนอยู่ลาดกระบังกันว่า ไอ้เราเอากับเขาไปส่งเขาไหม นี่เราเรียนงานอยู่นี่ แต่ว่าบ่ทันได้สุกได้ว่าท่านหนึ่งบ่ทันได้สุก ไปย่างไปนะบ่หรือสิอยู่นี่
เดี๋ยวเอาพยางไปน้ำกลนคลิป พอหยุด ได้บักทุเรียน มาฝากลูกสาวแล้ว พากันกินข้าวแลงไปหมอนอิง
ยังค่ะ คันไปย้อมผมแล้วสิไปย้อมผมอีกอยู่ ใส่กางเกงกับสูทแบบซิวแห้ง
เอาพี่น้อง แม่ติ้งออกไปหากินข้าวแลง พี่น้อง FC เพิ่นกะ เพิ่นขายบัตรไปนี่ เพิ่นมาเบิ่งลูกสาว มาถ่ายรูปถ่ายหยังนำลูกสาว ป้าเฒ่า หากินข้าว ทันได้กินข้าวสวย ข้อยก็หิวข้าว
กินแล้ว
จึงหากินข้าวสวยก่อน
ครับ ของใครครับ อะไรยังไง
ข้าวของน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ มีคนเขามาส่ง
อ๋อ เอาไปให้น้องเลย
ไปให้น้องเลย
เดี๋ยวมีมาอีกครับ เขากำลังมา
โอ้ รอเจ้าของบอก
เจ้าของ ใช่ มี เขามีมาอีก
หรือจะเอาไปข้างหลังเลย
รถเขาจากบ้านรถเก๋งอะ ผมไม่รู้อะ
เอาไปข้างหลังเลย รถมันมีที่จอดอยู่
เนาะ ผมก็ไม่รู้มีอะไรบ้าง โอ้ ข้าวน้องอุ๋งอิ๋ง
เห็นผัก
ให้นางตัวนี้ไม่ได้หรอก ของมันเยอะ อยู่แต่อุ๋งอิ๋งคนเดียว
พระเอกอยู่บ่
อยู่ไหม
อยู่บ่ เอิ้นหมอนอิงก็ได้ตัวเฒ่า
ให้หน่อย อยู่ข้างหลังอยู่
ว่าห้าอันเพิ่นอยากอันให้ลูกสาว เดี๋ยวไป เดี๋ยวเพิ่นก็เอิ้นหมอนอิงก่อนก็ได้
ไปข้างหลังเลยดีกว่าครับ
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ทั้งเพลงลิขสิทธิ์ด้วยนะ ไปกินข้าวแลงก่อนนี่ป้าด พี่น้อง แม่ติ้งบ่ทันได้กินข้าวสวยอยู่เมีย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง พ่อยี่ยุทธ ทางพี่หมอนสอดทางนี้
ที่มีคนฝากอะไรของอะไรให้ดูให้ยังไง